มันส่งให้ข้อยเลยว่าข้อยบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
สวัสดีค่ะ เด็กๆคะสำหรับคลิปนี้นะคะ มาพบกับครูมุกค่ะ ในแบบฝึกหัดที่ สองจุดสิบสาม เป็นเรื่องของโจทย์ปัญหาค่ะ การคูณและการหารทศนิยม เด็กๆหลายคนนะคะ มักจะทำโจทย์ปัญหาไม่ได้ เพราะว่าวิเคราะห์โจทย์ไม่ได้ ว่ามันคือวิธีการคูณหรือวิธีการหารสำหรับวันนี้นะคะ ครูมุกจะมาสอนวิธีการวิเคราะห์โจทย์ ว่าโจทย์ที่เขาให้มานั้น มันคือการคูณหรือการหารทศนิยม ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันที่ข้อหนึ่งเลยค่ะ ขิมซื้อน้ำตาลทราย สิบจุดห้า กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ บาท ขิมจ่ายเงินเท่าใด อ่ะ สำหรับโจทย์ข้อนี้นะคะ เราก็มาดูกันเลย ขิมซื้อน้ำตาลทราย สิบจุดห้า กิโลกรัม อ่า อันนี้คือ หนึ่ง กิโลกรัม สอง กิโลกรัม สาม สี่ ห้า หก ไปเรื่อยๆ จนถึง สิบจุดห้า กิโลกรัม แต่ละกิโลกรัมนั้นราคา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ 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 ไปเรื่อยๆนะคะ ขิมต้องจ่ายเงินเท่าใดหมายความว่าจะต้องเอาทั้งหมดนี้นะคะ มาบวกกัน นั่นก็คือเป็นนิยามของการคูณนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ของโจทย์ปัญหาข้อนี้คือ สิบจุดห้า คูณ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ นะคะ เท่ากับช่องว่าง อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปแสดงวิธีทำกันเลยค่ะ ขิมซื้อน้ำตาลทราย เท่าไหร่เอ่ย จากโจทย์เลยนะอันนี้ สิบจุดห้า กิโลกรัม อ่า ราคากิโลกรัมละ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ บาท ขิมจ่ายเงิน สิบจุดห้า คูณ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ นะคะ เราก็ไปทำการคูณอยู่ที่กระดาษทดของเราเลย เราก็จะได้คำตอบออกมา คือ สองร้อยยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า บาท เราก็ตอบเลยนะคะ สองร้อยยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า บาท เสร็จเรียบร้อย ต่อกันที่ข้อสองค่ะ น้ำมัน เจ็ด ลิตร รถยนต์คันหนึ่งแล่นได้ แปดสิบเจ็ดจุดสองสอง กิโลเมตร น้ำมัน หนึ่ง ลิตร รถยนต์คันนี้จะแล่นได้ระยะทางเฉลี่ยกี่กิโลเมตร สมมุติว่าอันนี้คือระยะทาง ระยะทาง แปด สิบเจ็ด จุดสองสอง กิโลเมตร ใช้น้ำมันทั้งหมด เจ็ด ลิตร ขอแบ่งออกเป็น ขอแบ่ง เจ็ด ตัวนี้นะคะ อ่า อันนี้คือ เจ็ด ลิตร แปดสิบเจ็ดจุดสองสอง กิโลเมตร แล้วถ้าน้ำมัน หนึ่ง ลิตรล่ะ คือตรงนี้นะคะ น้ำมัน หนึ่ง ลิตรตรงนี้ รถยนต์จะ แล่นได้ระยะทางเฉลี่ยกี่กิโลเมตร แสดงว่าเราจะต้องทำการนำระยะทางตรงนี้ หารด้วย น้ำมัน นะคะ เราถึงจะได้ออกมาเป็น หนึ่ง ลิตรค่ะ จึงได้ประโยคสัญลักษณ์ของข้อนี้ว่า แปดสิบเจ็ดจุดสองสอง หาร เจ็ด เท่ากับช่องว่าง เรียบร้อย ไปที่วิธีทำเลย น้ำมัน เจ็ด ลิตร อ่า รถยนต์คันหนึ่งแล่นได้ แปดสิบเจ็ดจุดสองสอง กิโลเมตร ถ้าน้ำมัน หนึ่ง ลิตร รถยนต์คันนี้จะแล่นได้ เราก็ทำการนำ แปดสิบเจ็ดจุดสองสอง หาร เจ็ด ได้ สิบสองจุดสี่หก กม กิโลเมตร สรุปว่ารถยนต์คันนี้จะแล่นได้ระยะทางเฉลี่ยที่ สิบสองจุดสี่หก กิโลเมตร ตอบ สิบสองจุด สี่หก กิโลเมตร ไปต่อค่ะ กันที่ข้อสามเลย พ่อค้าแบ่งข้าวสาร หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม เป็นถุงถุงละเท่าๆกันได้ สองร้อย ถุง พ่อค้าแบ่งข้าวสารถุงละกี่กิโลกรัม เหมือนเดิมนะคะ ครูมุกก็จะทำการแสดงให้พวกเราเห็นว่ามันจะใช้วิธีอะไร อันนี้คือข้าวสาร ทั้งหมดนี้คือ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม แล้วก็ถูกแบ่งใส่ถุงค่ะ ได้ทั้งหมด สองร้อย ถุง โอ้ แบ่งออกไปแล้วได้ สองร้อย ถุง ถามว่าแต่ละถุงน่ะ จะได้ข้าวสารกี่กิโลกรัม นั่นคือเราจะต้องแบ่งข้าวสาร หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม ใส่ถุงถุงละเท่าๆกันทั้งหมด สองร้อย ถุง ก็คือหารนั่นเองนะคะ หารให้เท่าๆกันเลย สรุปข้อนี้ก็คือวิธีการหารนั่นเอง เราจึงได้ประโยคสัญลักษณ์สำหรับข้อนี้ว่า หนึ่งพันห้าร้อย หาร สองร้อย เท่ากับช่องว่างก่อน ไปที่วิธีทำค่ะ พ่อค้าแบ่งข้าวสาร หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม แบ่งเป็นถุงถุงละเท่าๆกันได้ สองร้อย ถุง พ่อค้าแบ่งข้าวสารถุงละเราก็ทำการหารเลย ได้คำตอบคือ เจ็ดจุดห้า กิโลกรัม ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ เจ็ดจุดห้า กิโลกรัม เสร็จเรียบร้อยไปกันต่อที่ข้อสี่นะคะ ในการทำน้ำยาล้างจาน สิบ ลิตร ต้องใช้น้ำยา เอ็น เจ็ดสิบ จำนวน หนึ่งจุดสาม กิโลกรัม ถ้าต้องการทำน้ำยาล้างจานเพียง หนึ่ง ลิตร จะต้องเตรียมน้ำยา เอ็น เจ็ดสิบ กี่กิโลกรัม สำหรับโจทย์ข้อนี้จะคล้ายๆกันเลยนะคะ กับโจทย์ของเมื่อกี้ที่เป็นน้ำมันกับ ระยะทาง ดังนั้นถ้าเราต้องการ หนึ่ง ลิตรกลับมานะคะ เราจึงต้องเอาน้ำยา เอ็น เจ็ดสิบ จำนวนน้ำยา เอ็น เจ็ดสิบ หารด้วยน้ำยาล้างจาน เนาะ อ่ะ เพราะว่าเราต้องการอยู่ หนึ่ง ลิตรนะคะ บางคน บางคนบอกว่างงค่ะ คุณมุกคะหนูงงค่ะ อ่ะ เดี๋ยววาดรูปให้ดูก็แล้วกัน ออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ นี่คือน้ำยา N เอ็น เจ็ดสิบ นะคะ น้ำยา เอ็น เจ็ดสิบ เอ็น เจ็ดสิบ หนึ่งจุดสาม กิโลกรัม ต้องเอาไปทำน้ำยาล้างจาน สิบ ลิตรค่ะ สิบ ลิตร แล้วถ้าต้องการทำน้ำยาล้างจาน สิบ ลิตรค่ะ ต้องแบ่ง เอ็น เจ็ดสิบ เนี่ย หนึ่งจุดสาม กิโลกรัมเนี่ยนะคะ ออกเป็น นี่คือ สิบ ลิตรนะ เอ็น เจ็ดสิบ เอามาให้ เอามาให้ มาให้ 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 แล้วถ้าต้องการ หนึ่ง ลิตร แสดงว่าก็ใช้ เอ็น เจ็ดสิบ แค่ หนึ่ง ส่วนนี้ และ หนึ่ง ส่วนนี้มันคือเท่าไหร่ล่ะ ก็ต้องแบ่ง หนึ่งจุดสาม ออกเป็น สิบ ส่วนถึงจะรู้ว่า หนึ่ง ส่วนนั้นคือเท่าไหร่ ประโยคสัญลักษณ์ของข้อนี้ก็เลยเป็น หนึ่งจุดสาม หาร สิบ เท่ากับช่องว่าง ในการทำน้ำยาล้างจาน สิบ ลิตร ต้องใช้น้ำยา เอ็น เจ็ดสิบ จำนวน หนึ่งจุดสาม กิโลกรัม ถ้าต้องการทำน้ำยาล้างจานเพียง หนึ่ง ลิตร ต้องเตรียมน้ำยา เอ็น เจ็ดสิบ หนึ่งจุดสาม หาร สิบ เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสาม กิโลกรัม ข้อนี้ครูมุกไม่ได้คำนวณเลยนะคะ เพราะครูมุกใช้หลักการหารด้วย สิบ ถ้าหารด้วย สิบ ก็แสดงว่าเราต้องเลื่อนจุดไปทางขวามือ หนึ่ง จุด อืม ดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ ศูนย์จุดหนึ่งสาม กิโลกรัม เสร็จเรียบร้อย ไปกันต่อที่ข้อห้าค่ะ ในน้ำปลาหนึ่งลิตรจะมีเกลือแกงผสมอยู่ สองร้อยยี่สิบสามจุดสอง กรัม ถ้าป้าแดงต้องการทำน้ำปลา สามสิบห้า ลิตร ต้องใช้เกลือแกง ในน้ำปลาหนึ่งลิตร อ่า ก็จะมีเกลือแกงอยู่ สองร้อยยี่สิบสามจุดสอง อันนี้คือหนึ่งลิตร แล้วถ้าสองลิตร ก็จะมีเกลือแกงตัวนี้ก็ สองร้อยยี่สิบสามจุดสอง สามลิตรก็ สองร้อยยี่สิบสามจุดสอง อีก แล้วถ้า สามสิบห้า ลิตร ก็นำ สามสิบห้า คูณด้วย สองร้อยยี่สิบสามจุดสอง นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้โจทย์ ประโยคสัญลักษณ์ที่ได้ก็จะเป็น สองร้อยยี่สิบสามจุดสอง คูณ สามสิบห้า เท่ากับช่องว่าง ในน้ำปลาหนึ่งลิตรจะมีเกลือแกงผสมอยู่ สองร้อยยี่สิบสามจุดสอง กรัม ถ้าป้าแดงต้องการทำน้ำปลา สามสิบห้า ลิตร ต้องใช้เกลือแกง สองร้อยยี่สิบสามจุดสอง คูณ สามสิบห้า เท่ากับ เจ็ดพันแปดร้อยสิบสอง กรัม นะคะ ต้องใช้เกลือแกง เจ็ดพันแปดร้อยสิบสอง กรัม แต่สิ่งที่โจถามโจบอกว่าต้องใช้เกลือแกงกี่กิโลกรัม เราก็มาดูความสัมพันธ์ของกรัมและกิโลกรัม พบว่า หนึ่งพัน กรัม เท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม เจ็ดพันแปดร้อยสิบสอง กรัม เท่ากับ เจ็ดพันแปดร้อยสิบสอง หาร หนึ่งพัน จะได้ เจ็ดจุดแปดหนึ่งสอง กิโลกรัม ข้อนี้จึงตอบ เจ็ดจุด แปดหนึ่งสอง กิโลกรัม การชงนมหนึ่งออนซ์ใช้นมผง ศูนย์จุดหกสาม กรัม ถ้าแม่ต้องการชงนม หกจุดสี่ ออนซ์ แม่ต้องใช้นมผงกี่กรัม สำหรับข้อนี้ครูมุกถนัดเลยนะคะ เพราะว่าครูมุกชงนมให้ลูกเป็นประจำเลย ข้อนี้ค่ะ เอ่อ เราจะได้ว่า ข้อนี้ก็จะเป็นเหมือนกับข้อเกลือแกงเลยนะคะ ก็คือ อ่า เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นครั้งละ ศูนย์จุดหกสาม กรัมไปเรื่อยๆนะคะ เราจึงได้ประโยคสัญลักษณ์ ว่า หกจุดสี่ คูณ ศูนย์จุดหกสาม วิธีทำการชงนมหนึ่งออนซ์ใช้นมผง ศูนย์จุดหกสาม กรัม ถ้าแม่ต้องการชงนม หกจุดสี่ ออนซ์ แม่ต้องใช้นมผง หกจุดสี่ คูณ ศูนย์จุดหกสาม ไปคูณที่กระดาษทดด้านนอกเลย ได้ สี่จุดศูนย์สามสอง กรัม ดังนั้นนะคะ แม่ต้องใช้นมผง สี่จุดศูนย์สามสอง กรัม อ่ะ ต่อไปข้อที่ เจ็ด ค่ะ น้ำตาลสด แปดจุดห้าสอง ลิตร นำมาบรรจุขวด ขวดละเท่าๆกันได้ สิบสอง ขวด น้ำตาลสดแต่ละขวดมีปริมาตรกี่มิลลิลิตร ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องทราบก่อนว่า แปดจุดห้าสอง ลิตรนั้น เป็นกี่มิลลิลิตร อ่ะ น้ำตาลสด แปดจุดห้าสอง ลิตร จะได้น้ำตาลสด แปดจุดห้าสอง คูณกับ หนึ่งพัน นะคะ ทำไมถึงคูณกับ หนึ่งพัน เพราะ หนึ่งพัน มิลลิลิตร เท่ากับ หนึ่ง ลิตรนั่นเองค่ะ เราก็จะได้เท่ากับ แปด แปดพัน อ่า ห้าร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร อ่ะ ได้ออกมาแล้วนะคะ ว่าน้ำตาลสด แปดจุดห้าสอง ลิตรนั้นเท่ากับ แปดพันห้าร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นำมาบรรจุขวดขวดละเท่าๆกัน ได้ สิบสอง ขวด น้ำตาลสดแต่ละขวดมีปริมาตรกี่มิลลิลิตร น้ำตาลสดแต่ละขวดมีปริมาตร เราก็ทำการหารเลยนะคะ หารให้เท่าๆกันเนาะ แปดพันห้าร้อยยี่สิบ หาร สิบสอง ได้เท่ากับ เจ็ดร้อยสิบ มิลลิลิตรค่ะ ตอบ น้ำตาลสดแต่ละขวดมีปริมาตร เจ็ดร้อยสิบ มิลลิลิตร ถ้าใครที่ไม่ทำวิธีเหมือนครูมุก อ้าว มีวิธีอื่นอีกเหรอ มีค่ะ วิธีอื่นก็คือนำ แปดจุดห้าสอง หาร สิบสอง ก่อนเลย เมื่อหาร สิบสอง แล้วนะคะ ค่อยนำมาคูณกับ หนึ่งพัน คำตอบที่ได้ก็จะได้ เจ็ดร้อยสิบ เท่ากันนะคะ เด็กๆค่ะ ไปกันต่อที่ข้อสุดท้ายสำหรับคลิปนี้คือข้อที่ แปด ค่ะ เส้นผมของมนุษย์ยาวเฉลี่ยวันละ ศูนย์จุดสามห้า มิลลิเมตร ในเวลา หนึ่ง เดือน เส้นผมของมนุษย์จะมีความยาวเฉลี่ยกี่เซนติเมตร ก่อนอื่นนะคะ เราต้องทราบก่อนว่าในเวลา หนึ่ง เดือนนั้นเป็นกี่วัน เพราะอะไร เพราะมันจะเชื่อมโยงกันกับตรงนี้ค่ะ ที่เขาบอกว่าวันละ เขาไม่ได้บอกว่ายาวเฉลี่ยเดือนละนะ ดังนั้นเราจึงตีตีโจทย์ที่ว่า หนึ่ง เดือนนี้ออกมา หนึ่ง เดือนก็คือกี่วันคะเฉลี่ยแล้ว สามสิบ วันนั่นเองนะคะ ดังนั้นเราจะนำ ศูนย์จุดสามห้า ไปคูณกับ สามสิบ ค่ะ เพื่อให้ได้ความยาวเฉลี่ยของเส้นผมออกมา สำหรับโจทย์ข้อนี้จะต้องเอ่อเยอะหน่อยนะคะ สมกับเป็นข้อแปดเลย สมกับเป็นข้อสุดท้าย เพราะว่าเมื่อเราคูณเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องไปทำหน่วยที่เป็นมิลลิเมตรนี้ให้อยู่ในหน่วยของเซนติเมตรด้วย ไปเริ่มกันเลย เส้นผมของมนุษย์ยาวเฉลี่ยวันละ ศูนย์จุดสามห้า มิลลิเมตรค่ะ ดูเลขสามครูมุกนะคะ มันสุดยอดมากเลย ในเวลาหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนก็คือเท่ากับ สามสิบ วัน เส้นผมของมนุษย์จะมีความยาวเฉลี่ย ศูนย์จุดสามห้า คูณ สามสิบ ค่ะ เท่ากับ สิบจุดห้า มิลลิเมตร ความยาว หนึ่ง เซนติเมตรค่ะ เท่ากับ สิบ มิลลิเมตร เพราะฉะนั้นเส้นผมของมนุษย์จะมีความยาวเฉลี่ยอยู่ที่ สิบจุดห้า หาร สิบ เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ห้า เซนติเมตร ครูมุกใช้หลักการเลื่อนจุดทศนิยมไปด้านขวามืออีกแล้วนะคะ เมื่อหารด้วย สิบ ถ้าหารด้วย หนึ่งร้อย ก็จะเลื่อนไป สอง จุดนะคะ ถ้าหารด้วย หนึ่งพัน ก็จะเลื่อนไป สาม จุด อ้าว ตอบกันเลยค่ะ เส้นผมของมนุษย์จะมีความยาวเฉลี่ย หนึ่งจุดศูนย์ห้า เซนติเมตร จบไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ของครูมุกนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจ สามารถที่จะคอมเมนต์มาถามครูมุกกันได้ หรือว่าอยากจะให้ทำคลิปไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ